สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่เอ้ยไม่ใช่สกุชชี่รอไว้เป็นวิดีโอหน้าแล้วกันนะ แล้วก็จะมารีวิว อืมพวงกุญแจที่เราขายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยอ่าเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นถ้วยชามนะแป๊บนะก็จะมีจานอยู่สามอันนะคะมันแบบไปนะ จะมีจานอยู่สามอันนี้จะเป็นจานสีตัวสีส้ม สีแดง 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 แล้วก็สีส้ม สีฟ้านะ จานอันละสิบบาท ต่อไปเป็นถ้วยเหมือนกันหมดเลยนะคะ เป็นถ้วยลายเดียวกันหมดเลย ถ้วยก็อันละสิบบาทนะ ต่อไปก็จะเป็นไม้อย่างนี้นะ เป็นไม้แกะสลักไม้เรารับมาแค่ <coughs> สี่อันนั้นก็เป็นเป็ดของฝาก มิกกี้เมาส์รักเพื่อน คิตตี้โชคดี อุลตร้าแมนรักนาย ชิ้นละสิบ เอ้ย ชิ้นละยี่สิบบาทนะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง แล้วก็จะเป็นดินสอนะ ดินสอก็เป็นพวงกุญแจนะคะดินสอก็จะมีอยู่สิบแท่ง ก็จะมีสีเขียว สีชมพู สีแดง สีดำ สีม่วง สีเขียวอ่อน สีส้ม สีเหลือง สีขาว แล้วก็สีฟ้านะ แท่งละ เออ แท่งละสิบห้าบาท แท่งละสิบห้าบาท ต่อไปก็จะเป็นสีนะ สีก็จะมีสีเขียว สีม่วง สีชมพู สีแสด แล้วก็สีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นสีนะ แต่เราก็ไม่รู้แล้วว่าสีอะไรบ้าง อันนี้แท่งละสิบห้าบาทเหมือนกันนะ ต่อไปเป็นพวงกุญแจอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เป็นกีตาร์อ่าวขุงกระเบนนะ สีเขียว ก็เป็น ปลาสีเหลือง หาดแหลมเสด็จนะคะ แล้วก็เป็นปลาสีน้ำเงิน อ่าวขุงกระเบน มันก็จะเป็นม้าน้ำ อ่าวขุงกระเบน ก็จะเป็นเหมือนใบไม้ญี่ปุ่นนะ หาดแหลมเสด็จ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจเต่านะคะ พวงกุญแจเต่าสิบบาท อันนี้ก็อันละสิบห้านะ ไม่พวงกุญแจเต่าสิบ อันนี้ สองอันนี้อันละสิบห้า แล้วพวกนี้อันละยี่สิบห้า ต่อไปนะคะก็จะเป็นขวดโหล เราซื้อมา สองแพ็ค แพ็คละ ร้อยห้าสิบ ก็จะมีสีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีฟ้า สีแดง สีส้ม สีส้มอ่อน นะคะ ก็บอกมาได้เลยนะ สองแพ็คก็บอกมาว่าจะเอาสีอะไรนะคะ ขวดโหลอันละสิบห้าบาทนะ ต่อไปก็จะเป็นพวกนี้ พวงกุญแจพวกนี้นะ เดี๋ยวเอามาดูทีละอัน ทีละอันก่อน อันนี้ก็จะเป็น รีบอน รีบอนสามสิบนะ มีแท็กข้างหลังนะคะ เป็นพวงกุญแจ ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ เด็กใส่หมวก อันนี้เป็น หมวกสีม่วงนะ สามสิบเช่นกัน ต่อไปก็จะเป็น เด็กหัวฟูใส่โบนะ ก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร เด็กหัวฟูใส่โบสามสิบบาทเช่นกันนะคะ มีแท็กทุกอันนะ เป็นพวงกุญแจ อันนี้ก็จะเป็นหมาป่าเทาใส่หมวกสีเหลือง มีแท็กสามสิบบาท อ่ะ ต่อไปนะ ก็จะเป็น แกะอ้วน แกะอ้วนมีแท็กสามสิบ เอ่อ เพื่อนของ เพื่อนของสปอนบ๊อบนะ เพื่อนของสปอนบ๊อบ มีแท็กเหมือนกัน สามสิบ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลิงใส่แว่นตา มีแท็กสามสิบ ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ แฟนของหมาป่าเทา นะคะ มีแท็กเหมือนกัน สามสิบ ต่อไปก็ จะเป็น อ่า แกะใส่ผ้าพันคอสีแดง สามสิบ มีแท็กเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าแม่งู สามสิบ มีแท็ก ต่อไปก็จะเป็นเด็กใส่หมวกสีแดงนะ ก็จะเป็นหมวกสีแดงนะคะ ก็จะมีเด็กแบบนี้สองตัวนะ สีแดงสีม่วง ตัวละสามสิบมีแท็กทุกตัวนะ อันนี้จะเป็นทั้งหมดที่เราขายนะ ก็จะเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่าง แป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นกี่ชั้นเนี่ย มันก็จะเป็นสามชั้นนะ เป็นสปอนบ๊อบของเราเองนะคะ ตัวเท่านี้นะ แล้วก็เป็นพวงกุญแจแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ อันนี้ก็มีแท็กนะ ก็จะเป็นแท็กแบบนี้ เป็นเอ่อภาษาญี่ปุ่น เห็นไหม เป็นแท็กภาษาญี่ปุ่นนะ เราชอบมากๆก็คือถ้วยนี่จะเป็นถ้วยจิ๋วนะคะ แต่ฮอนบ๊อบเนี่ยเราไม่ขายนะเป็นของเราเอง แต่พวกที่เรารีวิวไปเนี่ยเราขายนะ แต่อันนี้คือของเราเองเราแค่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะ แอดไลน์เลยนะถ้าสนใจแอดไลน์นะคะ ไอดีไลน์เราจะทิ้งไว้ข้างล่างนะ ถ้ามีถ้าเราทำอะไรไม่ดีไปก็คอมเมนต์ได้นะ บ๊ายบาย อุดหนุนกันด้วยนะ